ใจดีใจนะจ๊ะ
ดีใจมากค่ะ
ครับผม
ใช่เวลาทำดีๆก็ดีใจนะคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้แต่ละคนเตรียมเพลงอะไรเย็นๆมาให้แฟนๆได้
อ๋อต้องพี่
เย็นๆกันนะส่วนลุง
นี่ต้องเพลงเย็นด้วยเหรอคะ
นี่
ช่วย วันนี้ก็เลยทาปากสีนูดมาก่อนเลยอันดับแรก
ผมก็
ปากสีนูดเลยนะวันนี้
วันนี้เนี่ยพอบอกมาสวนลุมปุ๊บเอ้ย นี่เหมือนไปร้องในโรงละครนะ มาด้วยปากสีนี้และผมทรงครัวซองสอดไส้กรอกได้เนี่ย
ไม่ อย่าง และมีเปียงหลัง
เบียร์หลังด้วย
ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะเปียนเนี้ย
มากจริงๆค่ะ <laughs> ก็ไม่ก็คือวันนี้เนี่ยน้องอย่างแก้มเองก็จะเป็นเพลงสบายๆซึ่งมีได้น้อยมากจากตัวพี่นะคะ
เออใช่ทุกที่อัดพลังตลอดนะคะ
สบายๆก็ไม่มันมีหลาย feel ไงคะพี่ออฟของน้องก็มาออฟปองศักดิ์ก็มาเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็คือจะจัดเต็มกันใช้ได้แต่น้องโน้ตก็จะมามีเพลงใหม่ด้วยถูก
ค่ะ ใช่ซิงเกิลใหม่ล่าสุดเพลงเขินนะเพลงนี้ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่
เฮ้ยเขินอ่ะเฮ้ยเขินไหมอ๋อไม่
เพลงนี้ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะคะออกจะร้อนนะคะเพราะเป็นเพลงที่แบบโจมากนะก็ไม่รู้ว่าจะไปทำลายบรรยากาศหรือเปล่า
ไม่เลยวันนี้ทุกคนเตรียมตัวมาสนุกกับ
ไม่หรอกไม่หรอก
ไม่คือตอนนี้ข้างนอกก็มีแดดลงนะแล้วถึงแม้จะร้อนทุกคนก็ยังไม่หนีไปไหน
พวกเรา
จริงเหรอ
ทุกคนก็ยังอยู่ข้างหน้าเวทีอยู่เลยนะ
จริงเหรอ สุดยอดมากๆเลย
แต่ได้ข่าวว่าพี่ตูมก็เหมือนกันมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดมานี่
ถูกต้องครับขอบคุณมากครับน้องนนท์ครับก็ซิงเกิลนี้นะครับผมเป็นซิงเกิลล่าสุดของตูมตามครับคิดถึงคนที่ไม่เคยเจอนำมาร้องให้ฟังด้วยวันนี้ฮะ
เอ็นดูไม่เคยเจอเลยเหรอ
อะไรนะครับผม
คนนั้นไม่เคยเจอเลยใช่ไหม
ไม่เคยเจอครับผม
อยากรู้คิดถึงทำไมไม่เคยเจอ
ก็เอ้า
ก็คิดถึงคนที่เราอยากจะเจอไงคะ
ต้องไปฟัง เพลงแล้วล่ะครับผม
นิดนึงจะต่อยกันแล้ว
เพลงนี้เหมาะกับบรรยากาศมากเพราะเป็นแบบแจ๊สเป็นแซกโซโฟนด้วย
ถูกต้องครับ
โนตอ่ะพี่อะถามพี่บ้าง
อ่ะพี่แก้มนะคะ
ยังไม่มีซิงเกิลใหม่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวมีละครเวที
เรื่องอะไร
รัก
จับใจ
จับใจ The Musical
ว้า
จับใจครับ
น้ำมันจับนมแล้วพี่ดิวล่ะคะมีอะไรบ้างไหมคะ
ก็มีซิงเกิลล่าสุด
ค่ะ
ไม่ได้ใหม่แต่ล่าสุดเราพูดคำนี้ดีกว่าชื่อเพลงว่าที่รักหรือที่พักวันนี้ก็จะมาร้องให้ฟังกันด้วย
ค่ะ
ครับผม นั่นแหละ
สุดท้ายให้แต่ละคนช่วยฝากกันเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ
เราจะมีวิธีช่วยกันอนุรักษ์โลกร้อนยังไงบ้าง
ค่ะค่ะนดเชื่อนะคะว่าตอนนี้ทุกคนนะคะรู้สึกว่าทุกวันทุกวันนี้ร้อนขึ้นร้อนขึ้นทุกวันไม่อยากไปข้างนอกเลย
ถูก ใช
ใช่ค่รับ
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นครับ
วิธีการของพี่ดิวครับผม
เปิดแอร์อยู่บ้าน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ถูกต้อง
ไปว่ายน้ำ
ไม่อาบน้ำ
ไม่ใช
ไม่อาบ่น้ำโอ้ยร้อนเข้าไปใหญ่เลยตรงตาม
เฮ้ยนี่เราช่วยโลกนะคะทุกคนคะ
ไม่จริงๆอ่ะคือมันเป็นวิธีว่า เอาเวลาอาบน้ำใช่ไหมเราเอากระมังรองไว้ข้างล่างเข้าไปยืนในกระมังแล้วก็เปิดอาบฝักบัวใครอาบฝักบัวนะครับผมก็เปิดอาบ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 มันจะมีน้ำข้างล่าง
ใช่ค่ะ
และน้ำอันนั้นใช้ได้ต่อ
แล้วเราเอาไปรดน้ำ
เอาไปรดน้ำต้นไม้
อาบต่อ
ต้นไม้
วันถัดไป
อ๋อนึกว่าพี่จะต้มกินนะคะ
ร้อนเลยครับ
ต่อวันถัดไป
ไม่ก็คือจริงๆแล้วสิ่งง่ายๆเลยที่เราร่วมทำกันได้ในตอนนี้เนี่ยก็คือเราดูแลแล้วก็ใช้ในสิ่งที่จำเป็นจริงๆ
ใช่ทรัพยากรธรรมชาติใช้ให้น้อยและคุ้มค่า
หลังทุกคนสังเกตได้ดีว่าตอนนี้คืออย่างบ้านพี่เองภูเก็ตเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็คือแผ่นดินไหวบ่อยมากนั่นเป็นสิ่งที่ธรรมชาติเขาเตือนเรามาตลอดแต่ว่ากลายเป็นว่าทุกวันนี้คนเราก็ยังไม่ดูแลกันเอง อย่างง่ายๆเลยแค่รัก แค่ดูแลเอาใจใส่กัน แล้วก็ไม่ทะเลาะกันแค่นั้นมันน่าจะช่วยอะไรได้มากขึ้นสำหรับตอนนี้
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็
นี่คิ้วจะชนกันแล้วเนี่ย
พี่คะนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ครับผมวันนี้อันนี้ผมอยากเสริมอีกนิดนึงคือวันนี้เขาบอกว่าเป็นวัน EarthDay เป็นวันEarthDay ภาษาไทยว่าอะไรนะ
วันโลก วันแห่งโลกวันรักโลก
วันแห่ง วันรักโลกวันอนุรักษ์ก็คือผมอยากให้วันนี้เป็นวันเริ่มต้นของใครหลาย ๆ คนที่ยังไม่ตระหนักถึงวันนี้ว่าวันนี้มีทำไมมีเพื่อให้คุณเริ่มต้นในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ มีเพื่อเริ่มต้นให้คุณมีจิตสำนึกในการคิดถึงว่าเราอยู่บนโลกใบนี้ เราไม่ได้อยู่แค่เป็นมนุษย์อย่างเดียว เราอาศัยธรรมชาติอยู่
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ ถ้าอยากให้ธรรมชาติสวยๆอย่างนี้อยู่กับเราตลอดไปเราต้องรักษามันด้วย
ถูกต้องค่ะ
ครับผม รักธรรมชาติธรรมชาติจะรักเรา
เฮ้ย จบดีอ่ะ เย้ ขอบคุณค่ะ
สาระมีสาระ
เดี๋ยวรวมอีกกล้องนึงเนาะรวม อ่ะพี่แก้ม
เดี๋ยวขอไป
ขอน้ำหวานเอาน้ำหวาน